ครับ วันนี้พามาดูลูกไทรสุกครับ โอ้โหครับ ต้นเขา ดูต้นเขาอายุคงจะเป็นร้อยแล้วครับเนี่ย เป็น 100 ปีแล้วครับ ดูต้นใหญ่มากเลย นะครับ ต้นเขา ลูกเขาจะสีเหลืองๆ ครับ ทานได้ครับ คนทานได้ พวกนกพวกหนูก็ทานได้ กระรอกกระแตฮะ ลูกสวยเลยฮะ นี่ครับ สีเขาสวย พามาดูนะครับ บริเวณนี้สามสี่ต้นฮะ สวย ต้นใหญ่ๆ เลยฮะ ลูกไทรฮะ ต้นโพธิ์ ต้นนี่ครับ ต้นโพธิ์ต้นนี้ครับ สองต้น ต้นไฮ ไม่รู้อะไรบ้างครับ ต้นไฮ ต้นไทร <laughs> เรียกไม่ถูกฮะ ภาษาอีสานเขาเรียกต้นไฮ ต้นโพธิ์ ต้นไทรครับ นี่ต้นไทรครับ ใบครับ บรรยากาศครับ ร่มรื่นเลย มาเที่ยวครับ ทำบุญไหว้พระตามวัดครับ มาเจอ พาเด็กๆ มาเที่ยววัดครับ มีเด็กมาด้วย ครับ ให้ดูกันสั้นๆ ร้อนฮะ เด็กงอแงแล้ว ขึ้นรถแล้ว